กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้กะสิมาเก็บหมากหวดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่บ้านข้อยเริ่มเบิดแล้วแหละ กกมัน เพราะว่าคันดุดไฮ่ดุดสวนดุดภูแล้ว เขาก็สิดูด แต่ว่าคายังน้อยหั่นพี่น้องเอ้ย ว่ายามหมากหวดสุกหั่น มันสิมีอยู่กกหนึ่ง ข้อยจื่อได้ อยู่นาคนอื่นพุ้นแหละ ไกลๆ มีกกหนึ่ง ได้ยินข่าวว่าหมากหวดสุกแล้วก็แล่นแหละไปขึ้นไปแต่เช้า ย้านหมู่เก็บปะ แต่ว่ามาบ้านตาโอดีหั่นนะ กกนี่ก็กำลังสุกอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่ไทยเพิ่นบ่ฮู้ว่าเอิ้นหมากอีสัง อันดับแรกก็ต้องนี่ ข้อยตำแจ่วมา ข้อยสิมากินอยู่กลางทุ่ง กินแล้วข้อยสิไปเก็บหมากหวด
จะตำตอนใด
มากินหมากแจ่ว นี่มะม่วงเฮา กินมะม่วงก่อนพี่น้องเอ้ย มา มา ต้องกินส้มก่อน ถ้าจังไป กินแบบแซ่บๆ อยู่กลางทุ่งนี่สิ แจ่วหัวกระเทียม คักหลาย บักม่วงหนังเลยเนี่ย อุ้ย ตก นี่ฮะ ต้องขูดแจ่วแบบนี้พี่น้อง สองมื้อมื้อนี้ลงพี่น้องเอ้ย โอ้ เจ้าบ่เหี่ยเบิด คืนนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าได้ยินเบิ่งในข่าวว่าพายุมันเข้ามาสะหวันนะเขตค่ะว่า คืนนี้ก็ฝนตกทั้งตกทั้งลม เพราะมันฮ้อนมาหลายมื้อแล้ว อยู่บ้านเขาอืดอืดมะม่วงเนี่ย มานี่ซ้ำสิกิน กินได้คู่มื้อก็ได้ มะม่วงย่างใส่ก็มีแต่กกมันแท้เนี่ย นี่เฮาก็กำลังมาฮอดกกมันแล้วพี่น้อง มีเสียงแมงอีแมงอันนี้ฮ้อง เพราะว่ามันฮอดฤดูมันแล้ว ต้องมีแมงอีแมงกระจักกระจันนะ แต่ว่าปีนี้แปลก บ่ยินเสียงจักจั่นฮ้องเนาะ แบบแงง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  เดี๋ยวเราสิไปเก็บกันเลย มะม่วงเก็บก่อน คันอยู่บ้านคนนี้ยามเช้ามาตื่นมาแล้วไปหาเลาะเบิ่งหมากม่วงมันหล่นหมากม่วงหน่อยสินะพวง แล้วก็อันนี้ก็ว่าใหญ่แฮงซ้ำนะสิเก็บมือเอือบนะ
เอื้อไปเลย
เอือบเกลือ เขาสิต่อยเอาเขาสิหายเด้ มันมองหน้าแข้งห้าหันแหละกกนั่น เออเจ้าเป็นลำๆอยู่มาหวดนะ
สุกคักเลยเด้มื้อนี้ ไปหาตัดไม้มาแม่นเอาได้ นี่ขึ้นห้านเอาบ่
หานงาเดียวนี่ก็โทษแล้ว
นี่นะงาเดไปทางนั้น
ตายหลายแต่พี่น้องมาหวดไปลำๆอยู่พอมันสุกเพียแห้งแหละ
อ่ะถือข่อยสิขึ้นห้านให้
อ๋อเดี๋ยวใส่เตาดีลองลงมือเบิ่ง
สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาหานหมากหวดให้สาวน้ำพี่น้องข่อยบ่อยากหานดอกโอ้หมากนัดก็มีเดี๋ยวสิพากินหมากนัดป้าแต้วนี่เด้สุกเลยนี่ตัวสุกแล้วบ่
เออหมักนัดพี่น้องหมักสับปะรดนี่ไง
หาเราได้หน่วยเดี๋ยวสุกพากินเราได้
สับปะรดเนี่ย กินจ้ะมันบ่ทันสุกของป่านี่หมักสับปะรด
เห็นปลาลายด้วยนี่
เป็นก่อเนาะ
มันงามนี่มันงามหัวโปที่เอาได้ขึ้นได้เฉพาะนี่
หืม
นี่มันงามหัวโปขึ้นบ่ถ้ามันขึ้นก็บ่ได้ได้นี่เนาะแต่ไม่มาแม่นเอาเลย
ทำเสร็จผัวหนึ่งเออยืนอยู่รุมๆแล้วก็หาดนะลิงขึ้นกงไม้พี่น้องเอ้ยลิงปวงขึ้นได้ไหมเนี่ยสิฮักแล้วโอ้
บ่เนาะ
เออ
อยู่ถึงบ่หรือเอาลงรถ
เอาลงลงก็ได้โอ้ลงมาบัดเนี่ยพูนอยู่เทิงพูนยังไปลำๆอยู่กกใหม่เอิมล่มแถปีเอิมมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอากาศมื้อนี้ลมลมสองมื้อล่ะลมทั้งลมทั้งฝนเห็นอยู่ในข่าวอยู่อุบลอยู่พัทยาหน่อยเพิ่นว่ามีพายุเข้า
อยู่พัทยาเนาะ
อุบลเพิ่นว่ามองดินนั่นน่ะเด้มองเพิ่นดินอีสังนี่แหละสวนสนุกสนิกบ่
มาดิมาถึงบ่
ตอนนี้เตาดีห้าลงมาเลยเดี๋ยวเขาสิไปเก็บก่อนพี่น้องแต่มันคือหัวซักอยู่มาที่เขาสิเอา
หัวตั้งพี่มันจังหลายนะมาพี่
นี่มันงามระวังสิละเออตัวลายเด้สนะสนี
หมากองุ่นบ้านนอก
องุ่นบ่ องุ่นธรรมศาสตร์เนาะ เออพี่น้องเห็นไหม แซ่บอยู่ได้ คันมีคนซื้อคนสิเก็บไปขายก่อน หากไม่มีคนซื้อ นี่
หลายแห้งมาเดียวนี่ก็ได้
คันมีคนซื้อนี่โอ้ย แต่ว่าเธอก็เข้ามา มาซื้อโซดาฮะ
เออ
อย่าแซวผมหน้าแม่หนู พี่น่ารักหรือเปล่าไม่จริงใจหรอ
เจ้าจะเอาเบิ้ลหันวะ บ่ฝากวิวเนาะ
โอ้ นี่ ผลไม้บ้านนอกเฮาพี่น้องเอ้ยเนี่ย ผลไม้แบบปลูกผลไม้แบบธรรมศาสตร์บ่ต้องใส่แนวไร้ผลปืนเกิดเอง ปลูกเองอีก โอ้ นาเรียกันเรือล่ะไปกินก็เรียแต่ว่าเอามือฝากเล็กหน่อยนะ เล็กน้อยมันมากินปากแดงปากลำอยู่ นี่นะ ถือให้หน่อย
อันนี้กงนั่นก็มีด้วยนะ
ต้นนั้นก็
แม่นว่ากงนั่นก็ได้
แม่นล่ะ
โอ้คือหลายแต่เว้ย
หลายนะ
กงนี้เบิดปรีกินกงนั่น
ต้นสะอ่อนเนาะ ที่บ้านคนบ่มี มันก็อึดอยู่บ้านค่ะฮะ
หวานปะ
หวานไม่ได้ครับเป็นหอมๆอยู่อะ เป็นที่หอมๆ
อันนี้กงนี่บ่ เป็น10กงเนาะ
หลายกงเนี่ย แถวอีสานก็คือสิมีคือกันแน่เนาะ
เพิ่นก็กินคือกัน
เออแถวอีสานเนี่ยมีเพราะว่า อีสานแถวอุบลบ่ร้อยเอ็ดแถวอันนี้นะเพราะว่าเพิ่นกะ มีคือธรรมศาสตร์แบบเฮาคือกันแบบมีแบบนี้นะ บรรยากาศ
ข้าวยังน้อยโอ้ยจะอ่อนแห้งได้บักหวดเลย
แล่นล่ะไปปีกเบิดหาง
หรือใหญ่ยังแค่อ่อนอยู่
ได้ยินข่าวว่ามาหัวสุกก็เลยไปปีกเบิดหางล่ะ
พอได้ปะ
พอละ นี่เฮียฮะ มาหวดพี่น้องมาหวด มาองุ่นลาวเฮา <laughs> องุ่นองุ่น มันกินแล้วปากลำไหม
ไปรถ
เบิ่งดิ ดีลำ
ก็จะเมื่อจะได้นี่
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ถือเอา คว้าบางม่วงผู้เอาบ่เป็นใช่ปะ
เออไงเป็นไรเนาะ
เออ
เอาง่วงกันเนาะ
ลมแห้งแท้
นี่ ตอนนี้ฮักก็มาหอนรถแล้วพี่น้องฮักก็เก็บผลไม้ ธรรมศาสตร์ก็คือมากวดนั่นแหละสิเอาเมื่อ ฝากร้านเพิ่นมากินเด็กน้อยมากินได้พี่น้องว่าเด็กน้อยคนใหญ่คือข่อยก็มากินคือกัน แต่ว่าข่อยก็ยังหลายอยู่แหละท้องทับโคข่อยเป็นดำๆอยู่ ถือว่าได้แห้งนะกะนี่เด้ แต่สะอ่อนมากนะมันสะอ่อนมันก็ได้อยากให้พี่น้องได้เห็นน้ำนะแต่ว่ามันก็บ่มีหยังมากมายดอกแบบอยากให้แม่พี่น้องว่าผู้ใดเคยกินแน่หรือบ่ทันเคยกินหั้นนะตอนยังน้อยผู้คนอาจจะเคยกินเนาะหมากอันนี้ฮะเพราะมันสิมีอยู่ทั่วไป เฮาบ่ได้ปลูกมันสิเกิดเองโดยธรรมชาติหั้นนะ นี่ บ้านเขาเพิ่นก็เลยเอิ้นว่าหมากหวด เดี๋ยวเขาจะเอาเมื่อ กิน หมากมันสิเป็นน้ำลำเขากินค่ะ ทานบ่สุกมันสิเป็นฝาดๆพี่น้อง
ในมันมุกกินได้ก่อนเคยนะฮะ
ถ้ามันบ่สุกมันสิฝาดถ้ามันสุกแล้วมันสิหวาน นี่ ก็โอเคพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็อาจจะมีเพียงส่ำนี้แหละ จังได๋ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดติดตามให้ข้อยแหน่พี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆช่วงนี้ก็วิวตกๆพี่น้องเอ้ย จังได๋ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าแหละโอเคพี่น้องสบายดี บ๊ายบาย